ดังนั้นการงานใดๆที่ศูนย์หนึ่งติดต่อทำจึงออกนอกวงไปจากหมู่คณะที่วัดเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้มาคอยบริหารจัดการหรือสั่งงานไม่ได้อยู่แล้ว ก็เท่ากับหมดอำนาจสั่งการแล้วจริงๆจึงไม่ได้คอยสอดส่องดูแลใดๆ อีกนอกจากบุญอาทิตย์ต้นเดือน และบุญใหญ่บุญใหญ่ประจำปีที่จะมาดูคุมบุญแก่ผู้ที่ร่วมพิธีบุญเท่านั้นด้วย และเน้นการคุมบุญตอนนั่งสมาธิเป็นหลัก เพราะเป็นงานประจำที่คุ้นเคยของศูนย์หนึ่ง และไม่มีใครแย่งทำหน้าที่นี้ได้แน่นอน นอกเหนือจากนั้นศูนย์หนึ่งจะไม่ได้สอดส่องดูแลเว้น แต่มีการระลึกถึงท่านเป็นพิเศษ และคนนั้นไม่ได้ถูกความหลงครอบงำ ดังนั้นกรณีคุณเอการที่เรื่องเงินบริจาคของเขา หกพัน ล้านบาทหายไปจากวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นเวลา สาม ปี หลังจากที่ศูนย์หนึ่งไปจากวัดแล้ว มีแต่ผู้ที่ถูกความหลงครอบงำเท่านั้น ที่ศูนย์หนึ่งจะไม่ได้เห็นด้วยญาณทัศนะไม่ได้สอดส่องด้วยธัมมจักขุ เพราะถือว่ามีดวงจิตเป็นสีดำ เป็นฝ่ายบาปฝ่ายมารแล้วแสดงว่าคุณเอในเวลานั้นก็ได้ถูกครอบงำด้วยความหลง ก็มีเรื่องเดียวที่ทำให้คุณเอถูกครอบงำได้ นั่นคือเรื่องที่ทำให้คุณเอเชื่อว่าศูนย์หนึ่งอยู่ในวัด และยังสั่งงานต่างๆอยู่ จึงเป็นเหตุให้ ตอนที่คุณเอตกใจว่าเงินบริจาคของเขาหายไปจากวัด เขายังเชื่อว่าศูนย์หนึ่งอยู่ในวัดแต่ใครในวัดหาทางขโมยเงินบริจาคไปแล้ว ศูนย์หนึ่งย่อมไม่รู้ถ้าไม่มีใครรายงานคุณเอจึงคิดว่าจะจัดการงานแทนศูนย์หนึ่งแก้ปัญหาให้ศูนย์หนึ่งซึ่งคุณเอ ก็คิดการไว้เหมาะสมดีแล้ว แต่เมื่อเจอคำตอบจากศูนย์หนึ่งตัวปลอมว่าให้คุณเอหยุดและถอยคุณเอย่อมช็อกและงุนงงจนแทบเสียสติไปเลยก็ได้ ว่าทำไมศูนย์หนึ่งจึงสั่งให้เขาหยุดทำเรื่องนั้น และให้ถอยไปอีกด้วย หรือว่าศูนย์หนึ่งได้หลงหลง ลืมลืมหรือว่าเพี้ยนไปแล้วไหม จึงไม่เห็นความเหมาะสมที่เขาจะเข้าไปแก้ปัญหาให้ศูนย์หนึ่งในวัดในเรื่องสำคัญแบบนี้ และยังให้หยุดกับถอยอีกเหมือนศูนย์หนึ่งไม่รู้จักคุณเอไปแล้ว จึงพูดกับเขาแบบนี้ และไม่เห็นคุณค่าของตัวเขา ใจเขาศรัทธาของเขารวมทั้งเงินที่หาได้ยาก แต่หาได้มากของเขาที่มีใจถวายมาอย่างไม่มีความตระหนี่เลยนั้น ศูนย์หนึ่งกลับทำเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยเหมือนห่วง แต่วัดจะเสียชื่อและห้ามเขาจัดการ เพื่อปิดเรื่องให้เงียบเหมือนเรื่องอื่นๆ ที่จะทำให้วัดเสียชื่อเท่านั้น แต่ไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยแบบนั้น ไม่เหมือนศูนย์หนึ่งที่เขารู้จักเลยนั่นเอง และเหตุนั้นก็คือ ศูนย์หนึ่ง ได้ทำให้คุณเอผิดหวังและผิดคาดจนถึงเจ็บปวดเสียใจจนถึงแค้นใจที่ความรักภักดีของเขาที่มีต่อศูนย์หนึ่งกลับถูกตอบแทนด้วยความเย็นชาเพิกเฉย และไม่ใยดีแบบนั้น เมื่อคุณเอยังไม่ใช่ผู้ที่เข้าถึงธรรมจริงๆ ยังเป็นคนทางโลกอยู่แค่มีศรัทธาตั้งมั่นในพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย และหลวงพ่อธรรมชโย กลับถูกทำลายศรัทธานั้นไปแล้ว จิตใจของคุณเอจะเป็นเช่นไรทุกคน และเพราะเหตุที่คุณเอก็มีดวงจิตถูกครอบงำด้วยความหลง เป็นฝ่ายบาปอยู่ในช่วงนั้น ทำให้ศูนย์หนึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แม้แต่ข่าวก็ไม่มาถึงผู้รู้ตัวจริงเลย ทราบภายหลังว่าไม่มีใครกล้าพูด เขาสั่งห้ามไว้ ก็ไม่รู้ใครสั่งห้าม และห้ามทำไม และทำไมยอมเชื่อฟัง ยอมทำตามในเมื่อเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่ที่ปล่อยผ่านไม่ได้เด็ดขาด เพราะคุณเอก็ไม่ได้ติดต่อกับเจ้าภาพ หรือผู้นำบุญที่มีปกติรับข่าวสารจากเคียงตะวัน ที่จัดว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความหลงครอบงำอยู่ เรื่องราวก็จะถึงศูนย์หนึ่งได้ โดยง่ายแบบทันที เคียงตะวันก็จำได้ว่ามีช่วงหนึ่ง มีแรงบันดาลใจให้ส่ง ความจริงวัดดัง ไปให้ถึงมือคุณเอ และได้เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเคยพบเห็นคุณเอ นั่งรถเข็นไปทำบุญถวายสังฆทาน กับสามเณรที่วัดเป็นประจำ ตอนเพลแต่เห็นว่ามีการ์ดรอบตัวทั้งคนวัดและคนของคุณเอ จึงยากที่จะนำเอกสารใดๆไปมอบให้คุณเอกับมือ โดยไม่เป็นที่พบเห็นของคนของพวกโกงในวัดที่คุมเข้มป้องกันไม่ให้ใครเข้าถึงคุณเอได้ เพราะพวกโกงก็ไม่ต้องการให้คุณเอ คบหารับรู้เรื่องจริงจากมังกรซ้อนกายแน่นอน เช่นกัน แต่ก็มีการหาทางฝากไปให้กับญาติของคุณเอ ถ้าในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า มีเรื่องแบบนี้ และมีผลอย่างนี้ แปลว่าเอกสารนั้นไม่ได้ส่งถึงคุณเอ และอาจถูกมองข้ามไป หรือมีคนอ่านแทนแล้ว ตัดสินแทนคุณเอ จึงไม่ได้ส่งให้คุณเออ่านเอง จึงไม่ได้ทำให้คุณเอรู้ความจริงว่า ศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ในวัดไม่ใช่ตัวจริง และเพราะเขตในกลายเป็นบ่าวทาสของฝ่ายพญามารทั้งวัดแล้ว จึงไม่แปลกเลยที่คุณเอจะได้รับคำตอบแบบนั้น และแปลว่าห้ามคุณเอเข้าไปจัดการแก้ปัญหา หรือหาว่าปัญหาอยู่ตรงไหนกับใครเอาไปด้วย ซึ่งเป็นการกระทำที่เลวร้ายอย่างไม่น่าให้อภัย ต่อผู้มีศรัทธาใหญ่มากอย่างหัวใจไม่มีขอบเขต เช่น คุณเอ และหากปีนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณเอเจอคำตอบแบบนั้น จาก ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์หนึ่ง ปฏิเสธการรับรู้ว่าเงิน หกพัน ล้านหายไป และไม่ยอมรับการตรวจสอบใดๆจากคุณเออีกด้วยในฐานะของผู้ทำบุญอย่างมีศรัทธาเต็มเปี่ยมขนาดที่พร้อมถวายเงินหลัก หกพัน ล้านไว้ให้ทางวัดสะดวกในการจ้างก่อสร้างอาคารที่เขาอยากรับบุญเองนั้น เพราะมีคนบอกว่า ช่วงนั้นคุณเอเจ็บป่วยอยู่ เขาคิดว่าตัวเขาเองไม่รู้จะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน เขาไม่อยากทิ้งภาระการก่อสร้างใดๆไว้ หากเขาไม่อยู่หรือตายไป จะไม่มีใครรับหน้าที่ก่อสร้างอะไรให้ศูนย์หนึ่งได้เร็วๆ เพราะต้องบอกบุญสาธุชน คุณเอจึงได้ถามทางวัดว่า มีอะไรจะให้สร้างอีกให้บอกเขาให้หมด ก็มีกุฏิสามเณร คุณเอก็สร้างให้คือค่ายจองแชมป์ต่อมาก็มีคนบอกคุณเอว่า ให้สร้างกุฏิสงฆ์ใหม่ แทนคอนโดพระเดิมที่เก่าแล้ว คุณเอก็ตกลงสร้างเป็นอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีหลวงปู่สด โดยไม่บอกบุญ ใครรับบุญไว้เอง พอเริ่มสร้างคุณเอก็ถวายเงินจำนวนที่เพียงพอต่อการสร้างให้เสร็จ ไว้กับที่วัดเลยเผื่อว่าถ้าเขาตายก่อน วัดก็สร้างเสร็จได้ เพราะไม่ขาดเงินจ่ายก่อสร้าง นี่แสดงถึงศรัทธาของคุณเอมี่มาก และมั่นคงเชื่อใจทางวัดขนาดนี้ แล้วมาเจอทีหลังว่าเงินบริจาคของเขาที่ให้มาเพื่อสร้างอาคารนั้นหายไป ถ้าไม่มีใครบอก ก็ไม่มีทางที่ใครจะรู้ว่าคุณเอได้ถวายไว้ หกพัน ล้านบาท ยังไม่ทันที่เขาจะตายอาคาร ก็ยังสร้างไม่เสร็จเงินจำนวนนี้ ก็หายไปจากวัดแล้ว ทางวัดทำเหมือนกับไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แม้ศูนย์สองเป็นประธานที่ประชุมทุกครั้ง ก็พูดว่าไม่รู้เรื่องนี้จะหมายความว่าไม่รู้เรื่องที่คุณเอถวายไว้ให้สร้างตึก หรือไม่รู้เรื่องเงิน หกพัน ล้านหายไป มันจึงกลายเป็นแปลความได้สองแนว คือมีการถวายมาจริง หรือว่าไม่มีการถวายมาจริง แล้วกลายมาเป็นช่องทางที่คนชั่วจะหาทางจัดการกับคุณเอ ด้วยการใส่คดีความให้คุณเอดังที่เป็นข่าวแนวแนวว่าคุณเอร่วมกับศูนย์หนึ่ง ในการฟอกเงินโดยคุณเอถวายเงินจำนวนมากให้กับศูนย์หนึ่งไว้ก่อน เพื่อให้ฟอกเงินด้วยการสร้างอาคารใดๆในวัดแล้วค่อยเบิกคืน เมื่อได้รับเงินบริจาคสร้างอาคารนั้นๆ ที่ทางวัดบอกบุญสาธุชนเข้ามาได้ในภายหลัง ทำราวกับจะป้ายความผิดเกี่ยวกับการที่เห็นอาคาร แปดสิบ ปี ถูกสร้างไม่เสร็จแล้วทิ้งร้างไว้นั้น ว่าเป็นผลจากการที่คุณเอนำเงินที่ผิดกฎหมายมาลงสร้างไว้ก่อน แล้วหวังจะเบิกจากการบอกบุญของที่วัดกลับไป แต่ทางวัดไม่จ่าย ทำให้คุณเอไม่มีเงินจ้างก่อสร้างต่อในส่วนอาคาร แปดสิบ ปี รวมทั้งในอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีที่คุณเอมาทำบุญเอง สร้างเองยังไม่เสร็จ และเพราะเงินหายไป หกพัน ล้านบาท จึงต้องหยุดการก่อสร้างทั้งหมดไปเลย ซึ่งส่วนของอาคาร แปดสิบ ปีนั้น ทางวัดระดมทุนเสร็จไปแล้วตั้งแต่วันธรรมชัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางวัดโดยพระอาจารย์ อา บอกบุญชวน สาธุชนร่วมกันสร้างมาแล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินค่าก่อสร้างของคุณ เอที่ถวายเหมาไว้ เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ใหม่ คือ อาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีที่จะไม่บอกบุญใคร แต่เมื่อเงินของคุณเอที่ถวายไว้ ที่ไม่เกี่ยวกับอาคาร แปดสิบ ปีหายไป หกพัน ล้าน ก็ไม่น่าจะทำให้ชะงักการก่อสร้างอาคาร แปดสิบ ปี หากเงินส่วนนี้ไม่หายไปด้วยทางวัดควรจะจ่ายเงินค่าก่อสร้างส่วนของอาคาร แปดสิบ ปีต่อไป ให้เสร็จตามโครงการกำหนดไว้ว่า เสร็จก่อนวันเกิดของ ศูนย์หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่การที่เห็นว่าคุณเอเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างออกจากพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดไป โดยไม่สร้างต่อแม้ในอาคาร แปดสิบ ปี ก็เพราะไม่มีเงินสร้างต่อนั้น เป็นไปได้ว่าทางวัดไม่ยอมจ่ายในส่วนนี้ด้วย แต่คำบอกเล่าของคนให้ข่าวอดีตเขตใน บอกว่าที่ตึกนั้นต้องทิ้งร้างไม่สร้างต่อ เพราะเรื่องวัดครึ่งหนึ่งเจ้าภาพครึ่งหนึ่งนั้น เป็นข้อตกลงกันกรณีที่ทางวัดต้องการให้สร้างเท่านั้น แต่ตึกที่ถูกทิ้งร้างสร้างไม่เสร็จ ตึกนั้น หมายถึง ตึกสงฆ์ใหม่ ทางวัดไม่ได้ต้องการสร้างอาคารนั้น แต่แรกแล้ว เจ้าภาพอยากสร้างเอง ทางวัดก็เลยไม่จ่ายเจ้าภาพ ควรจะมาสร้างต่อให้เสร็จเองด้วยเงินของเจ้าภาพเอง แต่เจ้าภาพไม่ทำให้เสร็จต้องไปว่า เจ้าภาพถ้าไม่คิดจะสร้างให้เสร็จ ก็อย่ามาเสนอสร้างให้แต่แรก ซึ่งคำพูดแนวแนวนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจากพระในวัด ที่ดูแลส่วนการก่อสร้างนี้ เมื่อความจริงก็คือคุณเอ ได้ตั้งใจรับบุญสร้างตึกสงฆ์ใหม่ ให้ตามที่ทางวัดบอกว่าอยากได้จริงๆ และคุณเอได้ถวายปัจจัย เพื่อการก่อสร้างไว้แล้ว กว่า หกพัน ล้านบาท แต่ปัจจัยนั้นหายไปจากวัดเฉยๆ พวกเราก็เพิ่งรู้เมื่อเร็วๆนี้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณเอพบความจริงว่าเงินบริจาคของเขาเพื่อสร้างอาคารสงฆ์ใหม่นั้น หายไป หกพัน ล้านบาท แล้วเขาเตรียมจะเข้าไปแก้ปัญหาเพื่อสืบสาวให้พบเหตุและตัวการว่าเงินหายไปไหนหายไปยังไง และคิดว่าเป็นหน้าที่ของเขาในฐานะ เจ้าของวัดตัวจริง ในความหมายตามที่ ศูนย์หนึ่ง เคยบอกไว้ที่ต้องจัดการแก้ปัญหาให้พระในวัดอยู่แล้ว ศูนย์หนึ่ง เคยสอนเคยบอกไว้ใคร ใครที่เป็นนักเรียนของท่านก็เคยได้ยินท่านบอกท่านสอนว่า วัดไม่ใช่ของพระหรือของศูนย์หนึ่ง แต่วัดคือของเจ้าภาพ สาธุชนผู้นำบุญที่ร่วมกัน บริจาคให้สร้างขึ้นมา เพื่อใช้สั่งสมบุญร่วมกัน พระแค่ดูแลให้แทนเจ้าของตัวจริงที่เป็นโยมเท่านั้น แต่กลายเป็นว่าเมื่อคุณเอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ต้องการรายงานให้ศูนย์หนึ่งทราบกลับได้รับคำสั่งให้หยุดและถอย เช่นนี้ย่อมทำให้คุณเอสับสน และงงงวยสุดขีดแน่นอน เพราะสองคำนี้แปลว่าไม่ให้ทำอะไรไม่ให้สืบหาใดๆไม่ให้ติดตาม และปล่อยให้ผ่านไป เงินหายก็ให้หายไป เช่นนั้นเหรอ หกพัน ล้านบาท นี่นะ ไม่ใช่เงินแค่ หกพัน บาท เมื่อคุณเอถูกสั่งให้หยุดและถอย เงินที่จะเอามาจ่ายจ้างคนงานรับเหมาต่างๆ ก็ไม่มีแล้ว จะเอาที่ไหนมาจ้างสร้างต่อไป ในส่วนบุญของตัวเองคือ อาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี แต่ส่วนอาคาร แปดสิบ ปีที่เป็นเงินทางวัดบอกบุญมา ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคของคุณเอ ทางวัดก็ควรจะได้จ่ายให้คุณเอเพื่อสร้างต่อไปให้เสร็จจึงจะถูกต้อง แต่เมื่อข่าวบอกมาในภายหลังที่เห็นไม่มีการก่อสร้างต่อทั้งสองอาคาร เป็นแบบนั้นว่าทางวัดไม่จ่ายในส่วนที่ทางวัดไม่ได้อยากสร้าง แต่แรกมันก็ควรจะหมายถึงเฉพาะส่วนที่เป็นอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีเท่านั้นแล้วอาคาร แปดสิบ ปีนั้นทางวัดควรจ่ายมาให้คุณเอสร้างต่อให้เสร็จ แต่ดูเหมือนคนให้ข่าวนี้ต้องการทำให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าทางวัดไม่ได้ต้องการทั้งสองอาคารนั้นเลย จึงไม่จ่ายส่วนของที่วัดต้องจ่าย ในภาพที่อาคารสร้างไม่เสร็จทั้งหมด เท่ากับต้องการทำให้คนเข้าใจคุณเอผิดว่า คุณเอเป็นคนไม่ยอมสร้างให้เสร็จทั้งหมด ไม่สร้างต่อ เพราะทางวัดไม่จ่ายเงินต่อ แล้วทางวัดก็แค่บอกว่า ทางวัดไม่จ่าย เพราะทางวัดไม่ได้ ต้องการสร้างทั้งสองอาคารนั้น ให้คนกล่าวโทษคุณเอว่า ถ้าไม่คิดจะสร้างให้เสร็จ แต่แรกก็อย่าบอกว่าอยากสร้างให้เอง แต่แรกมาทำแบบนี้ ก็เท่ากับทำให้วัดต้องมีอาคารร้างสร้างไม่เสร็จแบบนี้ แม้ในความจริงมีแค่อาคารเดียวที่คุณเอหมาจะสร้างเอง แต่ที่ไม่ได้สร้างต่อเพราะเงินที่ถวายมาก่อน แล้วหายไปหมด ไม่ได้เกี่ยวกับอาคาร แปดสิบ ปีที่ทางวัดบอกบุญชวนเจ้าภาพมาสร้าง คุณเอไม่ได้ร่วมบริจาคในส่วนนี้ แต่สร้างให้ตามการจ้างของวัดก็สร้างไปด้วยกัน ทั้งสอง อาคารมาถึงตอนนี้ เมื่อความจริงเป็นอยู่แบบนี้ แต่คนที่รู้ความจริงแทบไม่มี ยิ่งเขตนอกยิ่งไม่มีทางรู้อะไรเลย ก็ได้ แต่ลือกันไป แต่ข่าวปล่อยออกมาจากแหล่งข่าวอดีตเขตใน ออกมาในทำนองต่อว่า คุณเอที่รับปากว่าจะสร้างให้เสร็จ แต่ไม่ทำให้เสร็จ ทางวัดไม่ได้ อยากได้ก็ย่อมไม่จ่าย จะมาอ้างว่าวัดครึ่งหนึ่งเจ้าภาพครึ่งหนึ่งไม่ได้ เพราะทางวัดไม่ต้องการสร้างตึกนั้น แต่แรกแล้ว แต่คนปล่อยข่าวก็ไม่รู้ความจริงว่า ที่จริงเจ้าภาพคือคุณเอ และได้ถวายเงินเพื่อสร้างตึกนั้นไว้แล้วกว่า หกพัน ล้านบาท แต่มันหายไปหมดจะให้สร้างต่อยังไง และคงไม่รู้ว่าเมื่อคุณเอจะมาแก้ปัญหามาเสาะหาว่าเงินหายไปทางไหนกับใคร กลับเจอศูนย์หนึ่งตัว ปลอมสั่งให้หยุดและถอยแบบนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป
Papa, don't preach. I'm in trouble deep. Papa, don't preach. I've been losing sleep, but I made up my mind.
I'm keeping my baby. Mm, I'm gonna keep my baby. Mm. He says that he's going to marry me. We can raise a little family. Maybe we'll be alright. It's a sacrifice. But my friends keep telling me to give it up. Saying I'm too young, I ought to live it up. What I need right now is some good advice. Please, Papa, don't preach. I'm in trouble deep. Papa, don't preach. I've been losing sleep, but I made up my mind. I'm keeping my baby. Mm, I'm gonna keep my baby. Oh, oh.